สวัสดีค่ะก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับ พบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ประจำวันเสาร์ที่ 4 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 ครับ มาเบิ่งลักษณะอากาศกันก่อนนะครับ บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเรานะครับก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ เนื่องจากมีลมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังอ่อน พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและก็อ่าวไทยอยู่นะครับ อนึ่งพายุโซนร้อนกำลังแรงแมตโมบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน มีแนวโน้มจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุไต้ฝุ่น คาดว่าจะเคลื่อนผ่านเกาะไหหลำประเทศจีน ลงสู่อ่าวตังเกีย แล้วก็ขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนในช่วงวันที่ 5-6 ตุลาคมนี้นะครับ โดยพายุนี้บ่ได้เคลื่อนตัวเข้าประเทศไทยโดยตรงนะครับ ภาพถ่ายดาวเทียมนะครับก็สิเห็นได้ว่ามื้อนี้ท้องฟ้าของภาคอีสานของเรานะครับก็สิมีเมฆปกคลุมบางส่วนนะครับ แต่ว่าก็ยังมีแดดอยู่ เรดาร์ตรวจอากาศจังหวัดขอนแก่นนะครับ ผมก็พบกลุ่มฝนตกกระจายนะครับเล็กน้อย เรดาร์ตรวจอากาศจังหวัดสกลนครนะครับก็พบกลุ่มฝนตกกระจายเล็กน้อยเช่นกัน ครับมื้อนี้ก็ให้ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ส่วนหลายนะครับก็สิตกบริเวณจังหวัดเลย ชัยภูมิ และก็ขอนแก่นนะครับ จะเป็นเน้นทางด้านตะวันตกของภาคอีสานตอนบนของเราสำหรับอุณหภูมิสูงสุดในช่วงกลางวันนะครับคาดหมายไว้ที่ 32-34 องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดนะครับคาดหมายไว้ที่ 23-26 องศาเซลเซียส ครับสำหรับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนกับผมก็มีเพียงแค่นี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวง